ครับ สวัสดีครับผม วันนี้จะมาให้ความรู้นะครับ เกี่ยวกับ <coughs> เหรียญรุ่นแรกวัดทับลานนะครับ อุทยานสวรรค์ ตำบลบุพาม อำเภอนาดี จังหวัดปราจีนบุรีนะครับ เป็นวัดบ้านเกิดของผมเองครับ หลวงปู่ท่านชื่อว่าหลวงพ่อทวีสิริพัทโทนะครับ รุ่นแรกของท่านเลยนี้โอ้โหหายากมากครับ ในช่วงนี้ก็ถามว่าหาได้ไหมก็ยังพอหาได้นะครับ อันนี้เป็นส่วนหนึ่งที่ผมเก็บสะสมไว้นะครับ ตั้งแต่ผมพรรษาแรก ตอนนี้ผมพรรษาที่ 11 แล้วครับ ผมก็เก็บมาเรื่อยๆนะครับ เก็บมาเรื่อยๆ ผมจะมาให้รายละเอียดอย่างนี้นะครับผม แล้วก็บอกชี้จุดตำหนิการจ่ายตังของรุ่นแรกนะครับ มันก็จะมี วิธีการดูอยู่นะครับบางท่านคนพื้นที่อาจจะยังไม่เข้าใจนะครับว่า เนื้อนี้เรียกเนื้ออะไร เนื้อทองแดง เนื้ออัลปาก้า เนื้อ ชุบนิกเกิลนะครับ ตอนนี้ก็ยังมี มาเรื่อยๆนะครับผมแต่ก็นานๆครั้งนะครับ ที่จะมีมาสวยๆนะครับ วันนี้ก็ถือโอกาส ฤกษ์ยามงามดีนะครับผมก็มีอยู่ในรายการประกวดของพระเครื่องเมืองปราจีนด้วยนะครับผมเป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับ หลวงปู่ทวีสิริพัทโทนะครับ วัดทับลานอุทยานสวรรค์นะครับ ครับผมเรามาดูกันเลยนะครับ เรามาดูที่เหรียญรุ่นแรกนะครับ เหรียญรุ่นแรกหรือว่า เหรียญรุ่นสร้างกุฏิสงฆ์นะครับ เป็นเหรียญรุ่นแรกปี 2512 นะครับ เรามาดูนะครับ อันนี้เป็น องค์แชมป์นะครับของจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ เหรียญนี้นะครับ ผมจะให้ดูนะครับ ให้ดูตำหนิ เหรียญนะครับ วิธีการดูนะครับ <coughs> อย่าลืมนะครับว่าเหรียญรุ่นนี้มี2บล็อกด้วยกันนะครับเหรียญรุ่นนี้มี2บล็อกนะครับ นี่ครับ วิธีการดูนะครับจะเป็น บล็อกนิยมนะครับ หางหงส์นะครับ เป็นปี 12 นะครับนี่ฮะ นี่ครับด้านหลังครับ อันนี้เป็น เนื้ออัลปาก้าชุบนิกเกิลนะครับ เป็นสภาพแชมป์ครับผมนี่คือสภาพแชมป์พระปี 2512 นะครับ แต่อยู่ในสภาพแชมป์มากครับผม นี่ฮะ อย่างเงี้ยครับ วิธีการดูนะครับ เราจับเหรียญขึ้นมาอย่างนี้นะครับ จับเหรียญขึ้นมาอย่างนี้ ถ้าใครจำหน้าหลวงพ่อนี่จะจำได้แม่นเลย คือหน้าท่านจะนิยมมากคือหน้าใหญ่ตรงนี้นะครับ พลิกข้างเหรียญมาอย่างนี้นะครับ นี่ฮะจะมีรอยตัดอยู่ด้านบนนี้นะครับ เป็นเอกลักษณ์เลยนะครับนี่ครับเบี่ยงๆนิดนึงครับ จะเห็นรอยตัดนี่ฮะ นี่ครับ เห็นไหมครับ นี่จะเป็นรอยบ้างลงไปนะฮะนี่ครับชัดเจนมากครับรอยใหญ่ๆนะครับ รอยตัดตรงหูเหรียญนะครับจุดจ่ายตังนี่คือบล็อก แรกนิยมนะครับอหางหงวิธีการดูอหางหงนะครับ นี่ครับออ่างนะครับปลายหางออ่างนะครับจะมีเหมือนเป็นหางหงนะครับที่ผมเรียก ในส่วนตัวนะครับ แต่คิดว่าคนอื่นก็น่าจะเรียกตามผมแหละครับเพราะว่าเป็นภาพพื้นที่นะครับ ใครที่มีนะครับ ก็ยังรับเช่านะครับ นี่ฮะพยายามให้ดูนะครับอหางหงครับ อาจจะไม่โฟกัสหน่อยนะครับ นี่ครับนี่ครับอหางหงนะครับนี่ฮะชัดเจนครับถามว่าเหรียญอื่นมีไหมเนื้อทองแดงมีไหมมีครับผม เหรียญนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตเก็บไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาดู เนื้อทองแดงครับ เนื้อทองแดงบล็อกแรกครับหน้าใหญ่นิยมนะครับ นี่ครับ นี่ครับอหางหงครับ เดี๋ยวนี่ครับเหมือนกันครับผม จุดจ่ายตังแน่นอนครับ นี่คือบล็อกนิยมครับอหางหงนะครับ แล้วมาดูจุด จ่ายตังอีกที่หนึ่งครับอาจจะไม่ชัดนะครับ นี่ฮะตรงนี้มันจะเป็นแบบตัดฉีกนะครับ อาจจะมองไม่ชัดเจนนะครับแต่ถ้าอหางหงอย่างนี้แน่นอนครับ อหางหงอย่างนี้จ่ายตังได้เลยครับ นี่ฮะ พระหลักร้อยพุทธคุณหลักล้านนะครับสังเกตที่ใบหน้าหลวงปู่นะครับ นี่ฮะใบหน้าจะใหญ่เดี๋ยวผมจะมีเหรียญที่ สร้างมาปี12เหมือนกันแต่เป็น บล็อกเสริมนะครับถามว่าทันไหมทันครับแต่ว่าเสริมขึ้นมาใหม่นะครับ เสริมขึ้นมาใหม่นะครับ แต่ที่นิยมคือเหรียญรุ่นนี้เท่านั้นนะครับอันนี้เป็นเนื้อทองแดงผิวไฟนะครับยังมีผิวไฟเหลือบๆอยู่นะครับ ถ้าเราเล่นแสงหน่อยนะครับนี่ครับปี12ด้านหลังจะเป็นพระประธานนะครับรุ่นสร้างกุฏิสงฆ์นะครับ นี่ครับกุฏิหลังเดิมก็ยังอยู่นะครับกุฏิหลังเดิมยังอยู่ นี่ครับเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ ให้ดูไปเรื่อยๆดูความชมความสวยงามนะครับ ดูชมความสวยงามนี่เป็นเหรียญที่คลาสสิกครับเป็นเนื้อบาก้านะครับ เนื้อบาก้าแล้วดูออ่างหางหงครับนี่ครับ เหมือนกันทุกเหรียญนะครับต้องมีออ่างแตกอย่างนี้ฮะหางหงครับบล็อกนิยมนะครับบล็อกนิยม ครับผม ตรงหูเหรียญก็จะมีบ้างๆนะฮะตอนนี้ อาจจะมองไม่ชัดเจนนะครับ แต่อหางหงนี่ฮะแน่นอนครับ จุดจ่ายตังแน่นอนครับเดี๋ยวดูเหรียญเก่าๆอย่างนี้ฮะ <coughs> เหรียญนี้ผ่านประสบการณ์มากครับ แล้วมาดูนะฮะ อหางหงครับนี่ครับ เนี่ยเดี๋ยวโฟกัสเข้ามาใกล้ๆนะครับ นี่ฮะ ปึ๊บนี่อาจจะมีการกัดกร่อนไปบ้างนะครับ และอีกจุดหนึ่งเลย นี่ครับ ตรงใต้หูเหรียญนะครับ จะมีเส้นขีดนะครับ จะมีเส้นขีดเห็นไหมครับ ระหว่างใต้หูเหรียญยาวลงมาหาขอบเหรียญตรงนี้นะฮะจะมีเส้นขีดแตกลงมานะครับอย่าดูเหรียญอื่นฮะดูเหรียญอื่นนี่ครับเหรียญอื่น อย่างนี้นะครับ นี่ฮะ จะต้องมีครับเห็นไหมฮะเส้นตีดเนี่ย เส้นขีดลงมาอย่างนี้ฮะเนี่ยที่ปลายนิ้วผมนะครับนี่ฮะขีดลงมานี่ฮะ นี่ครับนี่ฮะ ชัดเจนนะครับ นี่ฮะแล้วดูอหางหงครับ นี่ฮะ มีนะครับนี่ครับนี่ชัดเจนครับ สวยงาม <coughs> คราวนี้ <coughs> เหรียญที่ผมได้มาใหม่นะครับเป็นเหรียญนี้ฮะ เป็นเหรียญที่ชุบนิกเกิลแล้วมีลงยาเดิมๆครับลงยาจีวรสีเหลืองครับลงยาจีวรเดิมๆนะฮะ หายากนะครับที่จะมีลงยาติดอยู่อย่างนี้นะครับ เป็นเหรียญที่หายากในระดับหนึ่งนะครับในเหรียญรุ่นแรกบล็อกนิยมนะครับอหางหงส์นะครับ <coughs> ดูครับ ถ้าเหรียญมันสมบูรณ์นะฮะ เหรียญที่ตัดสมบูรณ์จะเห็นบ้างๆที่มันชัดเจนนี่ฮะนี่ครับ นี่ครับนี่ฮะ นี่จะเห็นบ้างชัดเจนนะครับ นี่ฮะนี่ครับชัดเจนครับ และดูออ่างหางหงนะครับนี่ครับเห็นไงฮะ สวยครับ นี่ปี12แต่สภาพเก็บที่ดีมากครับผม ผ่านระยะเวลามาโอ้โหหลายสิบปีมากครับ มากกว่า 40-50 ปีฮะ นี่ครับ นี่ฮะโอ้โหแล้วนี่ดูขีดที่ผมบอกนะฮะใต้หูเหรียญนะครับ นี่ครับ ใต้หูเหรียญนะครับนี่ฮะ เดี๋ยวผมจะให้มันโฟกัสนิดนึงนะครับ มันเหรียญมันสะท้อนนะฮะเหรียญสะท้อนนะฮะแต่ยังพอเห็นนะนี่ครับ นี่ฮะ นี่ที่ผมบอกเป็นขีดนะครับและนี่อหางหงครับถ้าเจอออ่างหางหงอย่างนี้ นิยมเลยครับ บล็อกแรกนิยมแท้ทันนี่สร้างรุ่นแรกของหลวงปู่เลยฮะ แล้วหลวงปู่นะครับเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อพุกพระครูกบินนะครับ ท่านเป็นบ้านเกิดท่านอยู่ ที่กบินบุรีนะฮะ อยู่ที่กบินบุรีย่านลีอะไรตรงเนี้ยนะฮะบ้านม่วงย่านลีอะไรฮะแถบนี้นะครับท่านเป็นแต่เดิมครับท่านเป็น เขาเรียกว่าเสือสมัยนั้นฮะเป็นเสือหรือว่าเป็นแบบ ซุ้มโจรเป็นซุ้มอะไรเงี้ยที่สมัยก่อนที่เขาเรียกว่าชุมเสือชุมเสือฮะ ท่านนะครับเป็นเสือ ที่เขาเรียกว่าเสือวีเสือวีฮะนี่ครับแล้วท่านมาบวชครับกับหลวงพ่อพุกพระครูกบินแล้วท่านก็ได้ไปตั้งสำนักนะครับที่ ทับลานนะครับที่บ้านทับลานตรงนั้นเป็นเมืองคอมมิวนิสต์นะครับเมืองคอมมิวนิสต์นะครับ ในช่วงที่ท่านอยู่ก็มีคอมมิวนิสต์อยู่ด้วยนะครับแล้วคอมมิวนิสต์จะต้องมาขอบารมีจากหลวงปู่ทุกครั้งครับท่านเป็นเสือสมิงนะฮะ ท่านของท่านนี่เป็นเสือสมิงบางทีเนี่ยเห็นท่านเดินอยู่เนี่ยพอให้หลังปุ๊บเนี่ยท่านถึงกุฏิแล้วแป๊บเดียวฮะและทางเป็นแบบโอ้โหหลายสิบกิโลแต่ทำไม เราไปดักท่านปุ๊บแล้วไปเห็นท่านอยู่ที่กุฏินี่ครับด้วยความอัศจรรย์ด้วยความ ที่มีคุณวิเศษนะฮะของการเล่าต่อๆของชาวบ้านนะครับใครที่เข้าป่าเข้าดงครับแขวนเหรียญรุ่นแรกหลวงปู่ทวีไปครับ รับประกันเลยฮะงูเงี้ยวเขี้ยวขอครับสิ่งสังเสือสาราสัตว์ครับ ไม่เคยเข้าใกล้ไม่เคยทำร้ายนะครับแต่คราวนี้ทุกวันนี้หายากแล้วนะครับหายากแล้วนะครับเป็นเหรียญที่หายากในระดับหนึ่งนะครับถามว่าหาได้อยู่ไหมก็ยังพอหาได้นะครับกับคนเก่าๆนะครับยิ่งสวยๆยิ่งหายากนะครับแบบนี้นะครับมีลงยานะครับ นี่ฮะดูครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูอีกรุ่นหนึ่งนะครับอีกรุ่นหนึ่ง <coughs> อีกรุ่นหนึ่งเป็นรุ่น2นะครับ เดี๋ยวเรามาดูรุ่นแรกเทียบรุ่นแรกกันก่อนอันนี้เป็นรุ่นแรกนะครับแต่เป็นบล็อกหลังนะครับน่าจะเล็กนะครับท่าน สังเกตดูนะครับน่าจะเล็กนะครับขอบตัดต่างกันเหรียญก็จะดูแบบผอมๆบางๆเดี๋ยวผมเทียบให้ดูนะครับนี่ฮะสองเหรียญนี้นะครับ เห็นไหมครับ ความแตกต่างของใบหน้านะครับ ต่างกันมากครับต่างกันมากตัวหนังสือฟอนต์หนังสือจะเล็กนะครับ น่าจะบางสร้างเสริมขึ้นมาครับแต่เป็นปี12นะครับ ปี12สร้างกุฏิสงฆ์เหมือนกันครับ ดูเหรียญนี้ฮะนี่ครับสมบูรณ์นี่ครับแขนท่านเห็นไหมต่างกันนะครับ อันนี้จะใหญ่ๆนะฮะอันนี้จะผอมๆเล็กๆตัวหนังสือจะคมอันนี้จะดูอ้วนๆทื่อๆนะฮะ นี่ครับหน้าตานะฮะจำหน้าตาก็รู้ฮะ หรือดูที่อหางหงก็ได้ครับออ่างหางหงนะฮะ นี่ครับ หน้าตาท่านจะ ต่างกันนะฮะ ต่างกันนี่เห็นไหมครับ แล้วอหางหงนะฮะอันนี้ดูเหรียญนี้นะฮะ จะไม่มีนะครับจะไม่มีออ่างหางหงแล้วออ่างก็เป็นทื่อๆด้วยฮะ นี่ฮะ เป็นสร้างเสริมขึ้นมานะครับอันนี้ นี่ใบนางใบหน้านะครับตัวหนังสือเห็นไหมฮะตัวหนังสือก็ ดูอันนี้ฮะ ใหญ่นูนแน่นกว่ากันครับนี่ครับทอทหาร นะฮะอันนี้จะดูผอมๆนะฮะ ผอมๆ เดี๋ยวดูคำว่าอาจารย์นะฮะอาจารย์ ต่างกันนะฮะนี่ครับ นี่อาจารย์เห็นไหมครับปลายจะดูคมๆนะฮะสระอามีขีดแตกลงมานะครับ นี่สระอาตรงนี้จะไม่มีนะครับ เห็นไหมฮะ จะเป็น บล็อกที่สร้างเสริมขึ้นมานะครับ พอพานนะฮะนี่ครับนี่พอพานเหรียญนิยมนะครับ นี่ครับจะเป็นอย่างนี้นะครับมีเส้นแตกมีเส้นทะลุลงมาอย่างนี้นะครับ แล้วมาดูเหรียญนี้นะครับเห็นไหมฮะ ต่างกันครับเห็นไหมครับ อย่างเงี้ยฮะใบนงใบหน้าดูใบหูนะฮะ ใบหูก็ต่างกันนะครับเห็นไหมฮะ นี่ครับ นี่คือเหรียญนิยมนะครับที่ผมส่องอยู่นี่คือเหรียญนิยมนะฮะ บล็อกนิยมนะครับ นี่ครับ แน่นอนครับปี12แต่ใบหน้าต่างกันชัดเจนครับใบหน้าหลวงปู่ต่างกันนะครับอันนี้คือเทคนิคการดูปี12นะครับสร้างกุฏินะครับต้องดูดีๆนะครับดูดีๆนะครับ ถามว่าแท้ไหมก็แท้นะครับแต่สร้างเสริมขึ้นมานะครับ เดี๋ยวเรามาดูครับปี15นะครับปี15จะมี2แบบนะครับ จะมี2แบบนะครับนี่ครับ ปี15นะครับจะมี2แบบจะมีหน้าปี12อันนี้ปี15นี่ฮะ เป็นเหรียญรุ่นสร้างอุโบสถนะครับ ปี15นะครับ รุ่นสร้างอุโบสถนะครับ นี่ฮะ พระอุโบสถนะครับวัดทับลานอุทยานสวรรค์นะครับ ด้าน แบบที่1เขาเรียกใบสาเกก็ได้ฮะเป็นใบสาเกก็ได้ครับแต่จะเป็นหน้าตาของ รุ่นหนึ่งนะครับ เป็นหน้าใหญ่ๆนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูรุ่นหนึ่งนะฮะ รุ่นหนึ่งนะครับนี่ฮะ นี่ครับเหมือนเอาหน้าตารุ่นหนึ่งมาใส่เหรียญรุ่นสองนะครับเอาแบบอันเนี้ย มาใส่ตัวนี้ เข้าใจไหมฮะ นี่ครับเป็นอาจารย์ทวีสิริพัทโทอยู่นะฮะ และตรงเนี้ย ไข่ จุดพินทุเนี่ยคำว่าพัทโทเนี่ยฮะมีจุดพินทุตรงนี้นะฮะสิริพัทโทนะฮะ ตรงนี้ฮะเห็นไหมฮะใหญ่มากครับ อันนี้เราดูหน้าตาฮะนี่คือเป็นเหรียญรุ่น2ที่เทียบเอาหน้ารุ่น1มาใส่นะครับและนี่เรามาดูอีกอันนี้ปี15เหมือนกันครับ ปี15ครับ นี่ฮะ ปี15เหมือนกันครับ <coughs> แต่อันนี้จะเป็นใบ พุ่มเข้าบินนะ เป็นใบพุ่มเข้าบินนะครับและมียันเถาะครับ เป็นยันตัวนี้เป็นยันเกี่ยวกับการแคล้วคลาดปลอดภัยเดินทาง การจัดพยันอันตรายนะครับนิรันตรายเป็นยันที่ออกแบบใบพุ่มข้าวบินคล้ายๆกับหลวงพ่อพุกพระครูกบินนะครับเหรียญทรงนี้นะครับ เพราะท่านนั้นเป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อพุกพระครูกบินนะครับ ยังไงคลิปนี้ก็มีความยาวนิดนึงนะครับแต่เพื่อจะให้รายละเอียดและดีเทลความรู้นะครับให้ได้มากนะครับนี่คือเหรียญทองแดงนะครับเหรียญทองแดงปี15นะครับนี่เป็นอีกทรงหนึ่งนะครับแท้ทันนะครับแท้ทันนะครับก็จะมีค่า ความนิยมเหรียญนี้จะเยอะกว่าเหรียญนี้นะครับเหรียญนี้จะสร้างเยอะหน่อยนะครับเหรียญนี้ สร้างแจกพระอุโบสถนะครับสร้างอุโบสถนะครับ วัดทับลานนะครับ ออกเหมือนกันนะครับแต่เหรียญนี้จะออกเยอะเหรียญนี้ก็พบเจอได้น้อยนะครับยิ่งสภาพสวยๆอย่างนี้นะครับเดิมๆอย่างนี้นะครับอยู่ทองแดงมีอัลปาก้าด้วยนะครับมีอัลปาก้าด้วยนะครับนี่ครับนี่ฮะ รุ่นแรกเหมือนกันนะครับมีอัลปาก้าด้วย นี่ครับ อย่างเงี้ยหายากนะครับเป็นรอยหยักๆเห็นไหมฮะ ขอบจะเป็นหยักนะครับเห็นไหมฮะ เหมือนกันนะครับนี่ครับเหมือนกัน แล้ว เหรียญรุ่น2นะครับก็ยังมี เป็นบล็อก2อีกนะครับสังเกตนะครับจะเป็นหน้าเล็กๆอย่างนี้นะครับเห็นไหมฮะ หน้าจะเล็กอย่างนี้นะครับนี่ครับต่างกันเลยครับดูจุดพินทุนะครับจุดจ่ายตังนะครับเอาแทรกไว้ตรงนี้นะฮะนี่เป็นเหรียญปี15เหมือนกันนะครับ ปี15เหมือนกันนี่ครับปี15นะฮะ นี่ฮะสร้างอุโบสถเหมือนกันครับนี่ก็ปี15ครับ เหมือนกันครับแต่ต่างกันนะครับ ต่างกันตรงไหนบล็อกครับ ค่านิยมนะครับอันนี้จะเป็นหน้าเล็กๆใช่ไหมฮะ รุ่นหนึ่งก็ยังมีนะครับ นี่ฮะหน้าเล็กๆนะครับเหมือนเอาหน้านี้มาใส่นะฮะ เห็นไหมครับ นะฮะ แล้วคราวนี้ เรามาดูจุด ที่เขาทำไมเขานิยม ปี12นิยมแบบไหน เดี๋ยวผมจะส่องให้ดูนะฮะนี่ครับ คำว่าสิริพัทโทนะครับเห็นไหมฮะ จุดล่างจุดพินทุตัวนี้โอ้โหใหญ่มากครับตึงมากครับแหลมมากครับ โอ้โหแล้วดูเหรียญนี้นะฮะเป็นเหรียญลงยานะครับดูฮะ ตัวหนังสือจะแบบ ดูโทนแบบเล็กๆนะฮะเล็กๆไม่ค่อยจะชัดเจนเท่าไหร่ถามว่าความคลาสสิก ก็ มันก็คลาสสิกในรูปแบบหนึ่งนะครับแต่อันนี้นิยมครับ นิยมกว่า นะครับ อันนี้จะเป็นการสร้างเสริมขึ้นมาอีกทีนะฮะ นี่ฮะนิยมครับถามว่าเล่นไหมทันไหมทันครับทันทั้งทุกเหรียญนะฮะเหรียญหลวงปู่นะครับไม่มีการสร้างเสริมขึ้นมาย้อนยุคหลังจากท่านมรณภาพไปแล้วก็ไม่มีการสร้างอีกเลยนะครับ นี่ฮะ นี่ก็ปี15นะครับปี15จะมีแบบลงยาด้วยนะครับ นี่ครับเห็นไหมฮะ นี่ฮะหน้าตาเดียวกันนะครับปี15นะครับ เหมือนกันครับนี่ฮะอาจารย์ทวีนะครับแล้วเรามาดูปี15มีปี38แต่ว่าผมไม่ได้เอามาให้ดูนะครับไม่ได้เอามาให้ดูในตรงนี้นะฮะ อันนี้เดี๋ยวเราวางไว้ก่อนนะครับเรารู้ปี15รุ่น2ไปแล้วครับนิยมนะครับ นิยมนะครับเห็นไหมด้านหลังก็จะเป็นอย่างนี้นะครับเดี๋ยวเราเทียบด้านหลังที่บล็อกเสริมอันนี้บล็อกนิยมนะฮะปี15บล็อกนิยม นี่ฮะพระพุทธต่างกันนะครับต่างกันดูมือฮะ ดูมือครับนี่ฮะ นับแบงค์นะฮะ นี่อันนี้อีกอย่างนะฮะแต่ว่าอยากเหมือนกันนะครับ แต่ความคมชัดความอะไร detail ต่างกันนะครับนี่ อันนี้นิยมนะฮะนี่นิยมหน้าใหญ่นะครับนี่หน้าใหญ่นิยมนะฮะ อันนี้เป็นบล็อกเสริมนะครับนี่ฮะ ต่างกันแน่นอนนะครับอันนี้เป็นความรู้นะครับ ยังไงก็ขอขอบคุณที่กดติดตามนะครับแล้วก็เข้ามาศึกษานะครับพระเครื่อง เมืองปราจีนบุรีนะครับเป็น ในพื้นที่บ้านทับลานอุทยานสวรรค์นะครับเดี๋ยวเรามาดูอีกเหรียญหนึ่งครับเป็นเหรียญฉลองพัดนะครับ เป็นเหรียญฉลองพัดนะครับ ทำไมถึงว่าเป็นเหรียญฉลองพัดเรามาดูตรงนี้ฮะ มันจะเหมือนคล้ายๆกับเหรียญปี15นะครับนี่ครับ แบบเดียวกันเลยครับ ทำไมถึงเหรียญฉลองอันนี้อ่านว่า พระอาจารย์ทวีสิริพัทโทใช่ไหมครับ ต่อมาตรงนี้นะครับพระครู ภัทรสิริมงคลนะครับทวีอยู่ตรงกลางนะครับปี2542นะครับ ปี2542นะครับเห็นไหมฮะ เป็นแบบเดิมแต่แค่แกะลายตัวหนังสือนี้ใหม่ครับ ในวาระนั้นๆนะครับเป็นกระไหลทองทองแดง มีกระไหลทอง นะฮะ แล้วก็คาดว่าน่าจะมีลงยาด้วยนะครับรุ่นนี้นะฮะด้านหลังเป็นยันเหมือนเดิมครับยันเถาะเหมือนเดิมทุกอย่างเหมือนเดิมหมดครับ เปลี่ยนแค่ตัวหนังสือนะครับแต่คราวนี้ว่าการปั๊มนะครับการปั๊มนี่พศก็บ่งบอกอยู่แล้วนะครับแต่ความคมชัดเนี่ยฮะดูใบหูนะนี่ครับอันนี้ปี15นะครับปี15นะครับ อันนี้ดูอันนี้ นะฮะ ใบหูจะร่องกลางจะหายไปนะครับจะดูเงาเงาตื้นๆนะครับนี่ฮะบิดดูก็ได้ฮะ นี่ฮะ มันจะดูตื้นๆครับถ้าเห็นเหรียญจริงแล้วจะชัดเจนฮะ นี่ครับอันนี้จะคมชัดเป็นแท่งนะครับ อันนี้จะเห็นไหมฮะโห ใบหูนะครับจะดูแค่มีแค่ขอบใบหูเฉยๆนะครับ อันนี้เขาจะมีดีเทลมี ลายหยักเข้าไปอีกนะฮะ นี่ฮะ ดวงตรงดวงตา เม็ดดวงตาก็ยังดูคล้ายๆกันอยู่นะครับ ดูคล้ายๆกันอยู่แต่พศก็ บ่งบอกอยู่แล้วนะครับ พศนะครับนี่ฮะอันนี้เป็นปี2542นะครับ อันนี้เป็นปี 2515 นะครับโอ้โหพระอายุนานมากครับและคิดดูว่าท่านนี่ในแถบหมู่บ้านในพื้นที่นะครับ มีเหรียญของท่านไปติดตัวขึ้นป่าขึ้นเขานะครับอุทยานแห่งชาติทับลานนะครับแต่เดิมนั้นยังไม่มี อุทยานมาตั้งอยู่นะครับชาวบ้านจะหากินอยู่เป็นหาของป่าหากินตามภาษาของชาวบ้านที่อพยพไปอยู่นะครับแล้วก็มีพวกนักศึกษาเหตุการณ์ พฤษภาธมิฬมั่งอะไรมั่งมีคอมมิวนิสต์นะครับหลวงปู่ท่านอยู่นั่นมาโอ้โหบารมีท่าน คือเอาง่ายๆ ต้องมากราบท่านที่นั่นครับก่อนจะขึ้นเขาต้องมากราบท่านนะครับ ต้องขอผ้ายันมั่งขอผ้าประเกียรติมั่งขอชายผ้า จีวรเก่าๆของท่านมั่งเพื่อที่จะให้ท่านนั้นปลุกเสกให้เพื่อเอาพกติดตัวไปครับ เป็นการป้องกันสัตว์ร้ายนะครับภูเขานั้นมันเป็นภูเขาที่ติดกับเทือกเขาดงพญาเย็นครับระหว่างเขาทับลาน กับเขาใหญ่นะครับ คือสัตว์ดุร้ายมากครับอย่างเช่นเสือโคร่งนะครับพวกหมีพวกเสือโคร่งอะไรสิ่งเหล่านี้ครับ ถ้าเกิดมีเหรียญหลวงปู่นะครับคนพื้นที่นะครับคนเก่าๆแก่ๆนะครับเชื่อว่าบารมีหลวงปู่นั้น ดุร้ายกว่าเสือที่ท่านจะเจอในป่าครับ เมื่อเสือเจอท่านนี่ เมื่อเห็นท่านนี่มันจะหนีตะเพิดออกไปเลยครับ เขาบอกว่าหลวงปู่นั้นเนี่ย หมาเนี่ยนะถ้าแขวนเหรียญของท่านไปนะผมเกิดประสบการณ์กับตัวเองนะผมแขวนเหรียญรุ่นหนึ่งไป ไม่สวยฮะเป็นเหรียญเก่าๆเป็นเนื้ออัปปาก้าเก่าๆฮะ ที่ผมแขวนไปนะครับ ในขณะที่ผมเดินนะฮะหมากัดนะครับหมากัดเลยตัวใหญ่มากครับเป็นหมาเหมือนหมาตำรวจฮะ มันวิ่งมากัดผมเลยฮะกัดเต็มที่เต็มปากเลยครับ ไม่เข้าครับ ไม่เข้าครับทั้งที่ผมก็ใส่กางเกงวอร์มนะมันก็กัดทะลุแน่ๆแหละแต่ไม่เข้าฮะ กัดเต็มขาเลยครับปั๊บเข้าไปถ้าเป็น ปกติแล้วมันต้องเข้าครับในลักษณะที่กัดนะครับแต่เป็นแค่รอยข่วนเฉยๆครับ เป็นแค่รอยข่วนเฉยๆ คำอาราธนานะครับ ของท่านเลยฮะ หมากัดไม่เข้านะฮะ สุนัขกัตตังสุมังคลังนะฮะ สุนัขกัตตังท่อง3หนนะครับกำแล้วก็ยกขึ้นหัวครับแขวนติดตัวไปครับ นี่ฮะ เหรียญของท่านครับมีอภินิหารที่เกิดขึ้นกับตัวผมเองนะครับแล้วก็มีอีกหลายเรื่องราวนะครับ มากมายนะครับ ท่านถือว่าเป็นพระเกจิในพื้นที่ตำบลบุพามนะครับเป็นสำนักสงฆ์แห่งแรกเป็นหมู่บ้าน แรกเลยนะครับเป็นหมู่ที่1นะครับที่ท่านไปอยู่เป็นสำนักสงฆ์ก่อนแล้วก็ จนมาสร้างกุฏิสงฆ์ท่านก็หารายได้ในส่วนนี้แล้วก็มีสร้างเหรียญขึ้นมาเพื่อแจกจ่ายนะครับลูกศิษย์ลูกหาท่านมีทั้งภาคใต้มีทั้งกรุงเทพ ในเมืองกรุงนะฮะสมัยแต่ก่อนผมบวชเป็นเณรก็จะมีพวกป้ายดงป้ายแดงเนี่ยมาจากกรุงเทพป้ายทะเบียนกรุงเทพ มาเยอะมากครับผมมาหาท่านมาให้ท่านเจิมมาให้ท่าน ปลุกเสกอะไรให้ต่อมีอะไรนะฮะโอ้ท่านเก่งมากครับถือว่ามีบารมีอย่างมากนะครับ ผมเองจึงเลยไล่เก็บสะสมนะครับ นี่ครับอันนี้เป็นยาเดิมนะครับโอ้โหมีความคลาสสิกแล้วก็สวยงามหายากพอสมควรนะครับ วันนี้ได้มานะครับก็เลยเอามาแบ่งแชร์ความรู้กันนะครับเผื่อท่านใดนะครับหรือคนพื้นที่ยังหาข้อมูลอยู่หรือคนรุ่นหลังนะครับที่ยังหาข้อมูลอยู่นะครับ ท่านถือว่าเป็นสุดยอดเกจิแห่ง ตำบลบุพามนะฮะตำบลบุพามนะครับอำเภอนาดีจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ ประวัติของท่านเดี๋ยวผมจะขอเอาไว้อีกคลิปหนึ่งนะครับประวัติเรื่องท่านเกิดวันที่เท่าไหร่ มรณภาพเท่าไหร่ท่านบวชเท่าไหร่อันนี้เดี๋ยวผมจะต้องเข้าไปค้นประวัติให้มันชัดเจนนะครับชัดเจนกว่านี้นะครับตอนนี้ผมก็มาแนะนำเรื่อง วัตถุมงคลของท่านนะครับที่น่าสะสมอีก หนึ่งรุ่นนะครับของตำบลบุพามนะครับ คนตำบลบุพามรู้จักท่านดีครับเพราะว่ามีวัดเดียวครับในตำบลบุพามครับ ที่โด่งดังมากช่วงนั้นแล้วก็ไม่มีสำนักไหนที่จะ มา มีบังความ โด่งดังของท่านได้เลยนะครับถ้าเกิดว่ายุคนั้นมีโซเชียลนะเชื่อว่าลูกศิษย์ลูกหาจะต้องไปหาท่านมากกว่าที่ผมเคยเห็นผ่านมานะครับผมเคยบวชเณรกับท่านเนี่ย 3-4 ครั้งนะครับผมบวชเณรกับท่านนะครับ แล้วก็พ่อของผมเนี่ยก็เคยบวชเป็นพระตอนที่ท่านเป็นอุปัชฌาย์นะครับ นี่ฮะ เป็น อะไรที่แบบโอ้โห คลาสสิกสวยครับปีลึกครับปี12นะครับออกรุ่นแรกพร้อมกับหลวงพ่อคูณนะฮะปี12นะครับนี่ฮะ ถ้าใครมีนะครับใครมีหรือว่าไม่มั่นใจนะครับอยากสะสมครับทักมาได้นะครับเดี๋ยวผมจะลง ลิงก์ลง ลิงก์เฟซไว้ให้นะครับแล้วก็เบอร์โทรติดต่อนะครับหรือใครมีจะมาปล่อยนะครับ บอกไว้ก่อนนะครับพระรุ่นนี้ราคายังไม่แรงนะครับเพราะว่ายังไม่รู้กันในวงกว้างก็จะมีแค่พระพื้นเป็นพระพื้นที่นะครับถามว่าหายากไหมก็หายากพอสมควรนะครับที่เห็นเยอะๆนี่ผมเก็บมา หลายปีมากนะครับเก็บมาหลายปีฮะ นี่ฮะที่ผมที่เห็นอยู่นะครับ ก็มีในงานประกวดแล้วนะครับมีในงานประกวดแล้วนะครับ นี่ฮะเป็น2เหรียญที่ผมคิดว่าน่าจะ มี <coughs> มีความสวยนะฮะระดับแชมป์เลยนะครับเหรียญนี้นะครับ กับเหรียญนี้ครับ option ต่างกันครับถามว่าสวยไหมสวยทั้งคู่ครับสวยทั้งคู่ครับแต่เหรียญนี้หายากครับ เหรียญนี้หายากตรงที่ว่าเขามีลงยานะครับ ลงยานี่จะ เกรดนิยมมากกว่าที่ยังไม่ลงยานะครับแต่ถามว่าสวยไหมสวยครับ สวยทั้งคู่ฮะนี่ครับ อันนี้เหรียญอันดับหนึ่งนะฮะของปาจีนเนี่ยนะครับ นี่ครับที่หนึ่งของปาจีนนะครับ แต่ครั้งต่อไปนะครับ ปีนี้เหรียญนี้ได้ที่หนึ่งแล้วนะฮะ เดี๋ยวผมจะลอง ลงแข่งด้วยตัวของผมเองนะครับผมจะเอา2เหรียญของผมเนี่ยนะฮะ ไปลงเทียบดูเลยว่าอันไหนเป็นที่หนึ่งจริงๆนี่ฮะ เดี๋ยวผมจะเก็บไว้อย่างเงี้ยเดี๋ยวรอปีหน้าครับปีหน้าถ้าเขาเกิดเขาจัดอีกนะครับที่ วิทยาลัยเทคนิคนะครับ ของปาจีนนะฮะเขาจะจัดนะครับ เขาจัดมา2ครั้งแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะลงไปแข่ง นะครับทั้งคู่นะฮะทั้งคู่นะครับดูที่ว่าคณะกรรมการจะ คอมเมนต์ยังไงจะให้เหรียญไหนนะครับอันนี้มันก็อยู่ที่มุมมองของกรรมการนะครับ เดี๋ยวยังไงก็ฝากคลิปไว้แค่นี้ก่อนนะครับโอเคครับผม